โอเค Hello ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูครับผมอยู่กับผมตั้นนะฮะ ก็อยู่กับเกม Sniper Elite V two ใน part ที่ part ที่ Warlock Mission สอง โอเค ไป
Now I knew where the V two production facility was. I figured I was in the home stretch. All I had to do was get in, neutralize the three remaining targets, blow the whole place sky high, and head for home. Simple.
โอเค เอ่อ ภารกิจบอกว่า ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าโรงงานผลิต V ทู อยู่ที่ไหน ฉันคิดว่าฉันมาถึงทาง มาถึงที่แล้ว อ่าฮะ สิ่งที่ฉันต้องทำคือเข้าไปทำลายเป้าหมายที่เหลือทั้งสามจุด ระเบิดสถานที่นี้ทั้งหมด อ่าฮะ แล้วก็กลับบ้าน โอเค ง่ายๆ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว รอบที่แล้วเราลืมจัดปืน เรามาจัดปืนก่อนอ่ะ อันนี้ก็ Object Map แผนที่อะไรก็ว่าไป โหลดเอา เรามี หรือเราจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปดีวะ ไม่ต้องเปลี่ยนปืน ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เอาอย่างนี้เลย โอเค ในแมปนี้มันก็จะมีการ เหมือนยังไงนะ จุดระเบิดหรือไม่ก็ มีการแบบทำงานของเครื่องจักรบางครั้งนะ เสียงอะไรอย่างนี้ มันจะกลบเสียงปืนเราได้ หลายคนอาจรู้แล้วแหละ เอา เอาอย่างนี้ไว้ก่อน แค่บอกไว้สำหรับคนไม่รู้นะฮะ โอเค เนี่ย ติด แขวก ทันไหม ทันเนาะ ทัน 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 เอื้อ ไทยทอย ทันไหม ทัน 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 เอ้ย อ่า ไม่ทัน alert phase อื้อหือ ไม่เป็นไร ไม่ทัน แต่จบ ยิงไปเลยแล้วกัน จบเร็วก็ดี โดน โดน โอ้ ไม่โดน เจ็บนะ เจ็บนะ อื้อ ทะลุไม้ เย็ดเข้ โอ้โห เป็นไงล่ะ พี่มายืนอะไรตรงนี้อะ พี่มายืนอะไร เฮ้ย พี่ ไรเฟิล พี่ ทหารที่นี่ไม่มีความเกรงใจไรเฟิลสักคนเลยใช่ไหม ระยะใกล้ มามา Over there มันอยู่ตรงนั้น อ้อมนี่ ไหนวะ นู่นนู่นนู่น เอ้ยอย่าหลบ อย่าหลบ ไอ้จริงมันมีในบ้านนะแต่ไม่เป็นไรมันไม่น่าจะเห็นเราแล้ว แค่แค่เข้าประตูนั้นได้ก็ น่าจะโอเค นี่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  โอ้โห มันมี ปืนกลหนักอุ้ยปืนกลหนักเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  พี่ยืน พี่ยืนทำอะไร เออ เนี่ย อ่าอ่านี่ โอ้โห โอเคมันดิ้นละ โอเค นี่ เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปแบบ เอา ติด <laughs> ไปยืนอะไรตรงนั้นล่ะลูกเอ้ย อืม เนี่ยมันบังอ่ะ โอ้ อืม อืม ตีทันเว้ย อย่ามีใครมาซ้อนอย่าเพิ่งมีใครมาซ้อนนะ โอเค อุ้ยอุ้ยเกือบไปโอ้ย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  โอเคไม่มีอะ ซ้ายขวา ไม่น่ามี สองตัวข้างหน้า อ่าฮะ จริงๆผมจะ ยิงไปเลยก็ได้แบบพรุบพรับพรุบพรับไปเลยอะแต่ นั่นแหละพื้นที่มันแคบมันเดินลำบาก นะ ไปเก็บตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่ไงจ้าเอ๋อย่าร้องนะจ้าอะไรอย่าร้องโอเคระเบิดจุดที่หนึ่งติดตั้งแล้วไปจุดที่สองนั่นโป้งอีอือน่าจะลอยสักนิดนึง <laughs> เออคือไม่รู้สึกเลยเหรอว่ามีกระสุนเฉี่ยวหัวหน้า <laughs> sniper ไอ้เชี่ยไม่ทัน alert ละโอ้โหโอ้โหมันโดดอย่างนี้เลยมันโดดอย่างนั้นเลย <laughs> ไอ้แค่มันโดดมานอนเลยอะตรงนี้น่าจะมีมีไหมแบบ enemy attack going to alert state มันไม่มีแบบผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนเป็นข้ามหัวไหล่ยังไงไอ้ไอ้ไฟฮิมไฟฮิมยังยังยังไม่เห็น Look around look around look around มีไหมมีสองคนตรงนี้แค่ข้างบนนี่เองมีไหมไม่น่ามีมั้งผมจะได้ยิงไปเลยเฮ้ยมันมาหาเพื่อนมันได้อยู่ได้อยู่ดูศพมาดูศพเออหมอบคลานหมอบคลานอย่าเห็นนะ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 ฝั่งนั้นไม่มีต้าเอทันไหมทันแหละทันแหละ <laughs> ทันแหละต้องทันแหละ <laughs> โอเคครบข้างล่างตัวทันถึงมันเนี่ยไม่ถึงโอเค ไม่ ไม่มีนะ อุ๊ย อุ๊ย ระเบิด เออ โอ้โห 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 ไม่ได้ แม่งเอ้ย รีบไป ไม่เป็นไรครับ เรามี checkpoint ตรงนี้ ยิงแม่ง ข้างหลังไม่มีนะ ข้างหลังไม่น่ามีนะ อืม โอเค ล้ม เฮ้ย โอ้ย เฉียด โอ้ย เฮ้ย มึง เกรงใจหน่อยดิวะ ไอ้เหี้ย <laughs> มึง หลายรอบแล้วนะ หรือเมื่อกี้กระสุนมันโดน หรือเมื่อกี้กระสุนมันโดนปืนเลย โอเค วิ่งยาวๆครับ ไม่มีใคร ไป ขึ้นบันได ไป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  สิบเอ็ดนาที ก็ถือว่าเร็วอยู่
The scientists were nowhere to be found, but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them.
เจอ อ่าฮะ ไม่มีใครทัก sniper กูเจอมันแล้ว หมดกัน เอ๊ะ โอ้ โอ้ย โอ้ย เจ็บนะ มีไหม เออ เฮ้ย มันเจ็บนะเฮ้ย โอ้ นี่นี่นี่ ระยะประชิด ไอ้นั่น ยืนอะไรอยู่คนเดียว เขาหลบกันหมด เออ โอ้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 ยโอ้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 ยหน้าดำแล้วหน้าดำหน้าดำหน้าดำ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวว้าว ไหนวะ หลบหมดเลยอะ ไปละ โอ้ยมันยังมีคนอยู่ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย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 หน้าดำดำอีกแล้วเดี๋ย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 ว เสียงเริ่มซ่า เออ เออมันขึ้นข้างบนน่ะไม่อยากไม่อยากไปเลยแม่งมันขึ้นข้างบน ค่อยๆไปค่อยๆเดิน มัน นั่นไงมันต้องมีโผล่มันต้องมีโผล่ โอ้ยโอ้ยอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวไอ้ไอ้ขอหลบก่อนขอหลบก่อนโอเคโอ้โอ้โอ้หน้าดำหน้าดำแล้วโอ้ มีใครอีก อือ มันติด ไม่เปลี่ยนที่ยิงมาพี่โอ้โหเฮ้ยโรงงานมนุษย์ไอ้เหี้ย เออ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะไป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  เฮ้ยเขาหนีกันหมดแล้วเว้ย โอ้ยหนีหนีแล้วไม่อยู่ไม่อยู่เฮ้ยอยาเออ แม่งเฮ้ย โอ้โหเริ่มนี่เลย โอ้ย ลงเลยแล้วกัน <chuckles> โอ้โห เออ เออ ใครใครใครตรงไหน ไม่มี ไม่มีวิ่งแล้วนะ ไม่มี ไม่มีนี่วิ่งแล้วนะ วิ่งผ่านไปเลย <laughs> ไม่น่ายิงกันหรอกนะ มันช่วงหนีตายแล้ว ไม่ใช่ช่วงจะมายิงกันนะฮะ เนี่ยเนี่ยวิ่งคู่เลยอันนี้เห็นไหม โอ้ยโอ้ย โอเค ที่เหลือก็ ที่เหลือก็ทหารหนึ่งหรือสองคันรถ มีไหม เออหือระยะนี้ มายังมายังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เข้ารถ เข้ารถสิวะ เออ cover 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 เออ เป้าหมายเคลื่อนที่ อยู่ตรงไหน ไม่สแกนโอเค ฉีกซ้ายไปเลย เร็วเร็วเร็วมันคงไม่มีใครมาทางนี้หรอกใช่ไหม โอ้ย เออ อย่า อย่าเพิ่งแม่นตอนนี้นะ อย่าเพิ่งมาแม่นตอนนี้นะ อย่าเพิ่งมาแม่นตอนนี้นะ หลบหลังหินก่อน หลบหลังหินก่อน ซ้ายไม่มีหรอก หมดแล้ว เออ อ่า มีไหม ไม่มีใครมาเติมนะ ฉีกซ้ายไป ฉีกซ้ายไป โอเค จบ เสียชีวิตไปหนึ่งครั้ง ก็ ไม่น่าเกลียด <laughs> โอเค จบไปกับ mission สอง โอเค ไว้เจอกันใหม่ mission หน้าครับผม บ๊ายบาย